สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาด100ปีหรือตลาดเซจีนะคะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่นะคะ ตั้งแต่สมัยอาณานิคมอังกฤษแล้วนะคะ ก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวทวายกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดนะคะ ที่ยังคง ความเป็นอดีตไว้อย่างมากเลยค่ะ บริเวณภายในตลาดนะคะ ก็จะขายปลาแห้ง ปลาเค็มนะคะ นี่นะคะ ปลาร้า มีกะปิ นี่นะคะกะปิ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศภายในตลาดนะคะ ภายในตลาดจะขายปลาแห้ง ปลาเค็ม ปลาร้ากะปิทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
我们的有些。
นี่นะคะก็ ตลาด100ปีค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะ เขาก็จะจำหน่ายพวกทอง จำหน่ายทองกันนะคะ สองฝั่งเลยของถนนนะคะ มีพลอยด้วย ไข่มุก มีการทำให้ดูเลยนะคะ